คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรแต้ม3ตัวบนสูตรที่2นะครับโดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ 16 มิถุนายน 63 นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเทียบตัวเลขเลยนะครับสำคัญนะ โดยสูตรนี้เข้ามาทั้งหมด3 36 เป็น 37งวดครับเข้าต่อเนื่องนะครับ เป็น 37 งวดนะครับ มีสะดุดเล็กน้อยอยู่ 3 งวดนะครับ แต่ว่าสถิติมันเดินล่าสุดเข้านะ ไม่ได้หลุดนะครับ เพื่อที่จะนำมาไปเทียบกับแต้ม3ตัวบนนะครับ ในงวดที่แล้วก็นำมาเทียบก็ได้ผลนะ แต่ว่าก่อนอื่นสิ่งใดเลยเรามาดูในส่วนของวิธีการคำนวณกันเลยดีกว่านะครับ ว่าคำนวณยังไง
1 สิงหาคมครับออก 391 391 แต้ม 3 ครับ 1 สิงหาคม 63 คำนวณแต้ม 3 ตัวบนออกมาได้ 1578092 1578092 นะครับ 16 สิงหาคมครับออก 811 811 แต้ม 0 นะครับ 811 16 สิงหาคม 63 คำนวณแต้ม 3 ตัวบนออกมาได้ 5912436 5912436 นะครับ 5 กรกฎาคม 1 997 997 แต้ม 5 ครับนี่แต้ม 5 1 กันยายนครับ 1 กันยายน 63 คำนวณแต้ม 3 ตัวบนออกมาได้ 1578092 1578092 นะครับ 16 กันยายนครับออก 083 083 เป็นแต้ม 1 ครับมีแต้ม 1 16 กันยายน 63 คำนวณแต้ม 3 ตัวบนออกมาได้ 0467981 0467981 นะครับ 1 ตุลาคมครับออก 893 893 แต้ม 0 นี่ครับ 1 ตุลาคม 1 ตุลาคม 63 สักครู่นะครับ
มีน้องยุงชอบมากวนนะฮะ อ่ะ893 893 แต้ม0นะครับ1ตุลาคม63คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้602 3547 602 3547นะครับ16ตุลาคมครับออก051 051แต้ม6ครับ16ตุลาคม63คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้8245769 8245769นะครับ1พฤศจิกายนออก404 404 404แต้ม8นี่แต้ม8 1พฤศจิกายน63คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้480 135 1325 480 1325นะครับ16พฤศจิกายนครับออก661 661แต้ม3ครับ16พฤศจิกายน63คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้5912436 5912436นะครับ1ธันวาคมครับออก994 994แต้ม2 1ธันวาคม63คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้0467981 0467981 0467981นะครับ16ธันวาคมครับออก303 303 303แต้ม6ครับ16ธันวาคม63คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้0467981 0467981ครับเรามาดู0467981นะ0467981ครับ30ธันวาคมครับออก628 628แต้ม6ครับ30ธันวาคม63คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้1578092 1578092นะครับ15780 1578092 17มกราคม64ชัดไหมเนี่ย17มกราคม64คำนวณออก395 395แต้ม7ครับนี่แต้ม7 17มกราคม64คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้3790214 3790214ครับเรามาดู1กุมภาพันธ์ครับออก307 307ได้แต้ม10ครับก็คือแต้ม0 1กุมภาพันธ์64คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้1578092 1578092ครับเรามาดูนะ1578092 1578092นะครับ16กุมภาพันธ์ครับออก603 603ได้9ครับได้แต้ม9มีแต้ม9นะ6038 8092นะ16กุมภาพันธ์64คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้2689103 2689103นะครับ1มีนาคมครับออก538 538นะครับแต้มได้แต้ม6ครับได้แต้ม6 538ได้แต้ม6ครับนี่แต้ม6 1มีนาคม64คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้1578092 1578092นะครับ16มีนาคมครับออก422 422เป็นแต้ม8ครับ16มีนาคม64คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้591 5912436 5912436นะครับ59 5912 5912436เดี๋ยวก่อนนะครับ5 5912436โอเคเจอละ5912436 1เมษายนครับออก270 270แต้ม9มาสุกุมีแต้ม9นะ1เมษายน64คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้อันนี้หลุดที่มันบอกว่าหลุด2ครั้งอันนี้หลุดครั้งที่1 16เมษายน64คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้3790214 3790214นะครับ2พฤษภาคมครับออก272 272ได้แต้ม1ครับ2พฤษภาคม64คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้2689103 2689103เรามาดู2689103ครับ2689103นะครับ16กุมภาพันธ์ครับออก579แต้ม1ครับ579เป็นได้แต้ม1นะ16พฤษภาคม64คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้0467918 0467918นะครับ0467918 1มิถุนายนครับออก972 972ได้แต้ม8ครับ1มิถุนายน64คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้9356847 9356847 9356847ครับ16มิถุนายนครับออก861 861 861ได้แต้ม5ครับ16มิถุนายน64คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้2689103 2689103นะครับเรามาดู2689103 2689103ครับ1กรกฎาคมครับออก517แต้ม3ครับได้แต้ม3หมายสุกุมีแต้ม3นะ1กรกฎาคม64คำนวณแต้ม3ตัวบนอันนี้หลุดครั้งที่2อันนี้หลุดครั้งที่1หลุดครั้งที่2 33งวดหลุด2งวดหลุดแค่เนี่ยหลุดอีก2งวดนี้แหละเจ้าปัญหา1เมษายนกับ1กรกฎาคมนะครับข้ามมาครับ หลุดไม่ใช่ปัญหาการเดินทางไกลย่อมมีสะดุดบ้างเป็นเรื่องปกติ16กรกฎาคมครับคำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้5912436 5912436 5912436ครับ1สิงหาคมครับออก261 261 6 2 6บวก2เป็น7เป็น8 8บวก1เป็น9ได้แต้ม9ครับมีแต้ม9 1สิงหาคมครับ1สิงหาคม64คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้5912436 5912436ครับเรามาดู591 5912436นะครับ16สิงหาคมครับออก750 750ได้แต้ม2ครับเมื่อกี้มีแต้ม2นะ แต้ม3ตัวบนนะแต่มันแต้มได้แต้ม2 16สิงหาคม64คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้5912436 5912436ครับ1กันยายน64ออก1144752ได้79นะครับ79 475 475แต้ม6ครับมีแต้ม6ไหมนี่มีแต้ม6ครับ1กันยายน64นะครับ1บวก5เป็น6 6บวก5เป็น11ใส่1 1บวก4เป็น5 5บวก2คงที่เป็น7 7บวก1คงที่เป็น8 8บวก2คงที่เป็น10ใส่0 0บวก9ได้9 9บวก3คงที่เป็น12ใส่2โอเคนะ1578092 1578092นะครับ16กันยายน16กันยายน64ออก070 935 2ตัวล่าง90 935 9บวก3เป็น12 12บวก5เป็น17ได้แต้ม7นะ ผมไม่ได้คิดไวไปใช่ไหม คุณกอดูได้นะ เพราะว่าสูตรผม มีการสกรีนมาแล้วนะครับว่ามัน โอเค แล้วก็มีการคำนวณจริงๆไงผมถึงไม่ได้กังวลอะไร16กันยายน64ครับ0บวก5ได้5 5บวก5คงที่เป็น10ใส่0 0บวก4คงที่ได้4 4บวก2คงที่เป็น6 6บวก1คงที่เป็น7 7บวก2คงที่เป็น9 9บวก2คงที่เป็น8 9 9บวก9เป็น18ใส่8 8บวก3คงที่เป็น11ใส่1ได้0 4 6 7 9 8 1 0 4 6 7 9 8 1ครับเรามาดู1ตุลาคม64ออก5 7 8 1 7 1 1 7 1 7 8 9ได้แต้ม9 1ตุลาคม64 5บวก1เป็น6 6บวก5เป็น11ใส่1 1บวก4เป็น5 5บวก4 5บวก4เป็น5บวก2คงที่เป็น7 7บวก1คงที่เป็น8 8บวก2คงที่เป็น10ใส่0 0บวก9ได้9 9บวก3คงที่เป็น12ใส่2ได้1578092 1578092ครับเรามาดู16ตุลาคมครับออก386 372 372 2ตัวล่าง38 372 3บวก7เป็น10 10บวก2ไป12ได้แต้ม2ถ้าฟังไม่ทันดูได้นะครับว่ามันถูกต้องไหมแต้ม2 16ตุลาคม64 3บวก2เป็น5 5บวก5เป็น10ใส่0ได้ดับเลข0 0บวก4คงที่ได้4 4บวก2คงที่เป็น6 6บวก1คงที่เป็น7 7บวก2คงที่เป็น9 9บวก9เป็น18ใส่8 8บวก3คงที่8 9 10 11ใส่1 0 4 6 7 9 8 1 0 4 6 7 9 8 1ครับ1พฤศจิกายน64ออก0 4 5 0 3 7 2ตัวล่าง9 5 0 3 0บวก3ได้3 3บวก7เป็น10ได้แต้ม0นี่แต้ม0โอเคอ่ะเรามาดูละในงวดที่เรารอใช่ไหม จดจ่อเลยนะ เราห้อยแล้วตอนนี้รู้ใช่ไหม <laughs> โอเคอ่ะ0บวก7ได้7 0 บวก 0 บวก 7 ได้ แต่กันสิไปแล้วไปแล้วนะเนี่ยไปเรื่อยแล้วเนี่ย0บวก7ได้7 7บวก5คงที่เป็น12สิต้องบวก5คงที่เป็น12นะ เห็นไหม พอรีบๆแล้วไปอย่างเงี้ย7บวก5เป็น12 2บวก4คงที่เป็น6 6บวก2คงที่6 7เป็น6 7เป็น8 8บวก1คงที่เป็น9 9บวก2คงที่เป็น9 4 9บวก9บวก2คงที่เดี๋ยวกันนะ2 2บวก4 2บวก4เป็น6 6บวก2เป็น8 8บวก1คงที่เป็น9 9บวก2คงที่เป็น11ใส่1 1บวก9คงที่เป็น10ใส่0 0บวก3ได้3อ่ะได้แล้วแต้ม3ตัวบน2689103 2689103นะครับ1พฤศจิกายน64คำนวณได้2689103 2689103นะครับ16พฤศจิกายนมันออกอะไรออก0 3 2 7 6 1 2ตัวล่าง57ใช่ปะ2ตัวล่างออก57นะครับ ถ้าแต้ม3ตัวบนก็7 6 1ก็ต้องแต้ม4ใช่ปะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นสะดุดอยู่1สะดุดอีก1ว่าสะดุดครั้งที่3นะครับเป็นสถิติเป็นปกติครับเพราะว่าสถิติระยะยาวมัน34งวดใช่ปะ 34งวดมีสะดุดเล็กน้อยอยู่3งวดนะครับมันเดินระยะยาวนะไงมันอาจจะเมื่อยก็ได้นะ อ่ะแต่ผมเชื่อว่าสถิตินี้ก็จะมาแน่นอน นะครับ16พฤศจิกายนนะครับเรามาดูนะครับในวิธีการคำนวณ0บวก1ได้1 1บวก5แป๊บนะครับ1 1อ่ะ1บวก5คงที่เป็น6ได้แต้ม6 6บวก4คงที่เป็น10ใส่0ได้แต้ม0 0บวก2คงที่ได้แต้ม2 2บวก1คงที่ได้แต้ม3 3บวก2คงที่ได้แต้ม5 5บวก9คงที่เป็นแต้ม4 5บวก9เป็น14ก็ได้แต้ม4 4 4บวก3คงที่ได้แต้ม7ป่ะ โอเค ได้แต้ม602 3577 60 16พฤศจิกายน64นะครับคำนวณแต้ม3ตัวบนได้602 3547 602 3547นะครับเราดู1ธันวาคม1ธันวาคมครับออก0 7 7 2 5 8 2ตัวล่าง82 0บวก8ได้8ได้ไปลงเป็น8นะ8 8บวก8บวก5เป็น13ใส่3 3บวก4เป็น7 7บวก2 7 8เป็น7 8 9 9บวก1คงที่เป็น10ใส่0 0บวก2คงที่ได้2 2บวก9ใส่1 1บวก3 1บวก3คงที่เป็น4ได้ละ ตัวนี้1 8 8 13 3 3บวก4เป็น7 7บวก2เป็น9 9บวก0เป็น10ใส่0 0บวก2ได้2 2บวก9เป็น10ใส่1 1บวก3 4โอเคนะครับ
1 ธันวาคม 64 คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้ 379 02 14 379 02 14 ครับ เรามาดูนะ16 ธันวาคมออก 639 235 2ตัวล่างออก 83 นะครับ2บวก3เป็น5 5บวก5เป็น10ได้แต้ม0ครับมีแต้ม0นะครับ ต่อมาครับ16ธันวาคม64นะครับ6บวกด้วย5เป็น11นะครับ11 11ครับ เราหาแต้มรวมกัน11บวก5เป็น16ใส่6ครับ6บวก4คงที่เป็น10ใส่0 0บวก2ได้2 2บวก1คงที่เป็น3 3บวก2คงที่เป็น5 5บวก9คงที่5บวก9เป็น14ใส่4 4บวก3คงที่เป็น7ได้6023547
16ธันวาคม64คำนวณแต้ม3ตัวบนออกมาได้6023547นะครับ6023547เรามาดูครับ30ธันวาคมออก819 068 2ตัวล่างออก36ครับ8บวก8เป็น16 16บวก5คงที่16บวก5เป็น21ใส่1 1บวก4เป็น5ใส่5 5บวก2คงที่เป็น7 7บวก1คงที่เป็น8 8บวก2คงที่เป็น10ใส่0 0บวก9ได้9 9บวก3คงที่เป็น12ใส่2ได้แต้ม3ต่อบน157 80 92ครับ ก็นำเอาไปเทียบนะครับ อันนี้เป็นสูตรของแต้ม3ตัวบนสูตรที่2นะครับ โดยสูตรนี้เข้าแต่ 16 มิถุนายน 63 สถิติ 37 งวดติดนะครับ มีสถิติน้อยอยู่ 3 งวดเท่านั้นนะครับ ล่าสุดเข้า กดติดตามเพื่อเทียบค่าได้เลยนะครับ รู้ก่อน โดยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ